พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าวาดวัดปทุมคงคา เป็นประธานพิธีพระราชทานน้ำหลวง สรงศพ เจ้าคุณพระมหาสิทธิการ เยื้อน กัลยาณธโร ศศิธร นักธรรมโท อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเพชรสมุทรวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม สิริอายุได้ เก้าสิบ ปี พรรษา เจ็ดสิบ ณ ศาลาบำเพ็ญกุศลหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
และในโอกาสนี้ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรม ที่สามมาเป็นโอกาสนะครับ และขอเจริญพรคุณโยมสมสิทธิการ อดีตท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ในโอกาสนี้ขอเจริญพร และในลำดับนี้เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติพิธี และในลำดับนี้ขอเจริญพรท่านศิริศักดิ์ ศิริมังคลา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม รักษาหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ได้เป็นประธานในการทอดผ้าพระไตรบังสุกุลจำนวนสิบไตรในโอกาสนี้ขอเจริญพร ลำดับนี้ขอ ในลำดับนี้พิธีการบำเพ็ญกุศล น้ำหลวงสงสรีระสังขาร พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมหาสิทธิการ อดีตท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเพชรสมุทรวรวิหารซึ่งเป็นที่สำเร็จเสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยในช่วงนี้นะครับขอกราบอาราธนาพระมหาเถระได้พักอิริยาบถ ตามอัธยาศัยนะครับและในการบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้นะครับในนามคณะสงฆ์วัดเพชรสมุทรวรวิหารซึ่งมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสมุทรวชิรโสพล หลวงพ่อท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามท่านเจ้าวาดวัดเพชรสมุทรวรวิหารต้องขอกราบอนุโมทนาขอบพระคุณในความเมตตาในการนี้ได้รับความเมตตาโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมท่านเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดปทุมคงคา ได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ในพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระมหาสิทธิการอดีตท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเพชรสมุทรวรวิหารและพร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้มีความเคารพเลื่อมใสและนับถือที่ได้เดินทางมาร่วมถวายความไว้อาลัยซึ่งเกล้าในนามคณะสงฆ์ ขอกราบถวายความเคารพและความเมตตาพระมหาเถรานุเถระทุกรูปในโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงและในการนี้ได้รับเกียรติจากท่านศิริศักดิ์ศิริมังคลาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามรักษาหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามในการเดินทางมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ในการวันนี้นั้นด้วยพร้อมด้วยกับคณะญาติโยมและคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่าน และในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแก่สรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระมหาสิทธิการอดีตท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเพชรสมุทรวรวิหารซึ่งจะประกอบพิธีของการบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรมในคืนนี้เป็นคืนแรกในการนี้ซึ่งจะเริ่มพิธีการในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าในเวลา หกโมงครึ่งนะครับโดยในการนี้คณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ได้มีกุศลศรัทธาในการที่จะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นประถมเบื้องต้นก่อนที่จะได้มีพิธีการบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม และในการบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนวันนี้ได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสมุทรธรรมคดีหลวงพ่อท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามท่านเจ้าอาวาสวัดกลางเหนือเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในค่ำคืนวันนี้และกราบอาราธนาพระสงฆ์อัตวัตแปดรูปในการสวดพระพิธรรมต่อเนื่องฉะนั้นจึงขออนุญาตในการประชาสัมพันธ์นำเรียน เรียนเชิญไปถึงกับบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ญาติโยมในการที่จะได้เดินทางมาร่วมถวายความไว้อาลัยร่วมสดับในการฟังพระธรรมเทศนาและสดับฟังพระภิกษุสงฆ์ในการฟังสวดพระพิธรรมโดยพิธีการก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปก็ขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์นำเรียนได้ทราบดังนี้โดยทั่วกัน